ครับ สวัสดีครับ เช้ามื้อนี้ พบกับช่องหนุ่มเมืองชลคนรักเกษตรครับ อันนี้ก็ สำหรับ ไก่ หลายสายพันธุ์ครับ หนุ่มเมืองชล ได้เลี้ยงไว้ครับ ครับประดู่หางดำ ข้างในก็เป็นไก่รุ่น ประดู่ครับ เป็นลูก เจี๊ยบ โตแล้ว โตแล้วครับ ได้ตัวเมียหนึ่งตัว หลังจากทำมา1 เดือน 1 ถึง 2 เดือน พ่อไว้เป็น พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ เก้าช่าง พ่อพันธุ์ โรดไอแลนด์เรด ตัวที่บ่มีขนนั่นสงสัยจะแม่นเก้าช่างครับ ตัวไม่มีขนเก้าช่างเก้าช่างมีอยู่4 ตัว โรดไอแลนด์เรด มีอยู่3 ตัว ตัวผู้ ตัวเมีย1 ตัว นั่นก็จะเป็น แม่พันธุ์ไก่พื้นบ้าน ประดู คนหนึ่งเพิ่นออกไปกินข้างนอกครับ เป็นคนเดียว บรรยากาศเช้าๆเบิ่งไก่กันครับ ให้อาหารไก่ ครับ บรรยากาศรอบๆนอกครับ รอบๆสวน ครับ อันนั้นก็จะเป็นคอกไก่พญมุ่น คอกไก่พญสอน ไก่พญมุ่นนี่ ออกมากิน หมากแตงพญสอนวัดออดสอด มีมุ่นปล่อยไก่ กินมักแตง พญสอน เบิดออดสอดเลย เหลือแต่ ต้น ใบเกี่ยง ครับบรรยากาศรอบๆสวน ต้นนี้คอไก่พญสอน นี่ก็เป็นไก่พันไข่ ไก่ไข่ เห็นไหมครับ คือกล่องคือหมวด ครับ ไก่ไข่ คอไก่พญมุน ตัวผู้ ออกมาเตะ ตัวแม่สนั่นอยู่ครับ แต่ก็วนเบิด บรรยากาศรอบๆสวน ครับ รอบๆสวน ตอนเช้าๆ 8-9 โมงเช้า ครับพวกเช้าครับ หนุ่มเมืองชล กักตัวอยู่พัทยากลับบ้านบ่ได้ อยู่นี่แหละครับอยู่พัทยา มาเลี้ยงไก่ครับ บรรยากาศคอกไก่เพิ่น ครับตัวนั้นเป็นคอกไก่หนุ่มเมืองชล ครับ บรรยากาศนิดๆ ตอนเช้าๆ ยังไม่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับยังบ่ทัน ได้ว่าสิซื้อสิขายกันหรอกครับ เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ ครับ กำลังน่ารักกันเลย เด็กๆกำลังน่ารักกันเลย น่ารัก อย่าทำน้องนะลูก เห็นไหมน้องไม่กล้ากินอาหารเลย มีสองรุ่น สองรุ่นครับ รุ่นนั้นได้ 4 ตัว รุ่นนี้ได้8ครับ แล้วอีกรุ่นก็ได้4กำลังอยู่ในขออนุบาลอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ หนุ่มเมืองชลก็มีอย่างไร มา เกลือไก่ให้พี่น้องเบิง พาพี่น้องมาเกลือไก่ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับโอกาสหน้าจัง พ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณที่ผู้ยังกำลังบ่ทันได้ติดตามครับก็กดเข้ามาติดตามได้ครับเพื่อมีหยังดีๆหนุ่มเมืองชลจะได้ อัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งไป เรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ